ขาดบ่ได้ก็คือใส่เบ็ดกบจ้าตอนนี้เฮาก็อยู่แขมท่าพอดีว่าทีมงานมาคูดขี้กระเดือนนั่นเองอเดี๋ยวสีผ้ายางไปเบิ่งเพิ่นคูดขี้กระเดือนเดี๋ยวคูดขี้กระเดือนเร็วก็สิผ้าออกทงไปใส่เบ็ดกบเดี๋ยวสิหากบมาต้มกินเส่ดแสบไข่เบิ่งแต่เจ้า จะกบยานไปใชเฮ้ขนาดไปสซเวทป่าปลากันยิงย่งใหญ่เลยนะปลาก็ได้อันเทียวละตัวสองตัวว้าวมันคือคืนเนถูกวะม่วงการคุดขี่กระเดือนระวังระวังคุดดีๆ ขี่กระเดือนมันกระหายากเนี่ยเพราะว่าน้ำมันบวบล่และเนาะดินมันแห้งแต่ว่าอุปกรณ์ในการคุดเพืชนี่มัต้องห่วงเลยอยู่เด็กปันใดก็เอามาได้วิถีชีวิตบันนอกบันหน้ากัซำมเน่ละจ้าหาปลาไ่เวทกุบสำนั่นละคนัมานนี่นี่น่ะอุ้ยอันไหนมืออื่นมาขายเราเด้อ

แต่ไล่เล่นมันก็ดนะคือมันคือคมัน่ับเขานี่ขดนะวงคอยน้องความไปเื่กัน่ร่ไดก็อไปตงนี้เืออกนไ่นไแดไม่พูดจะมาอวยเือนนะอยมีวะขวดน้ำตี

ทำไมเนาะย้ำตัวตัวละซ้ำเป็นอะไรเป็นมุมมีเดี๋ยวก็โม้โอยเต็มตีนเมื่อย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  นี่ไงตัวนี้ด้วยะอะรองไเดินน้เนากูจช่วยกูไี้อีกกูยังไรน้อสองโตน้อ้ออะไรบอเอาเีนเจ้าน้ำนะพวกนี้โอ้ย่เนไลฟ์ดไปไปไปบ้าไปใส่เวทน้นะ ที่ลงมาทานี่มันเป็นยังเด้อมาเล่นน้ำคนพวกนั้นกันโดดตึมต่ำตึมต่ำอยู่ฝนมันโมตกปันไหนหน่ามันก็เลยว่าโบลายมันโบโบกลงแล้วกับโบมากขึ้นฝนโมต๊กขี่กระเดือนมันก็เลยว่าหายหยักดินมันแห้ง ปกติแล <ersch> ้วท่าน้ามันบกลงขี่เรือนมันจะจิ it. It ๋ออยู Math ่ตามแคมน้าพ่ะนะก็เสี้ยวมือจกเอารลดแต่นี่ขนาดว่าเอาจกคุดเอาก็ยังโบสู่เห็นปกนไดเลยเว่ากับพ่อได้อยู่เล็กหน่อยเขาจะก็มากุดสูมมือเพราะว่าเขาจะไปใส่เวดกบไงใส่แถวปไปหน้านี่แหละใกล้ๆจะอาบน้ำก่อนมอ้อยหรือว่าสิขืนเมื่อเลยนี่มอ้น้ยไม่ไหวไม่ไหวมันสิคัม

ขอ,อ,องเงงก้วฮาโ่คูดจะกะเ่นน้ามเซยพี่จะบอกโอคูดมันก็ไล้ร้ายแลยะเนาะไปไปพ่อเลา้วลูกคืนเมื่ออ่าตอนนี้ก็ออกทงจ้าเดี๋ยวเฮากับสิภาทีมงานมาลากบเนื่องจากว่าผ้าลุงไปหลากขี่กระเดือนเร็วตอนนี้เฮากับสิมาลากบจ้าไปเฮายัง ใครอยากใส่มองได้ก็เลือกใส่ตามอัตยาใส่เลยโอ้ยผู้นั้นคืออันเบ็ดร้ายแต่น้องเป็นลอยเบ็ดหันลอยแต่ว่ากบบวลอยไปไหมหาเลือกมองคักๆไปยางเหางยางไหมผู้นันไปยาง

เวทไพเฮียนีนะ่น่านี่เอาโหลด <c oughs> จักลังของแก้าวอุปกรณ์ครบ <c oughs> ไปโคมคลองเป็นตะมวนไปเฮ้ย ไปไปใหญ่ใหญ่กันไปใส่บรรยากาศคักบถเว้ย มันก็ใส่ไก่กันเถอะล่ะงานดีดดดยังดีๆเ<ด>จ้าดน้าสิมื่นลงข้างหน้า ยังไว้ผมันก็ใส่ไก่กันเถอะว้ายมันคนละไฮนโอ๋มันคนละไนจ่ะจ้ะเอาเรียมเตว่าตุ๊บอ้ยมาลำยืนมึง ใ่เลี่ยนกันคักขนาดไว้เฮ้ยย่านลงเป็นว่เแล้วนี้มีจตะกบไ่เป็นวา,าเดี๋ยวถามเบงมืองแรงบอกแล้วงานนี้บอ้องหอดเมื่อเข้านะให้เด็กๆจัดการนะในการลากกบนั่นเองส่วนเขาก็พามาเบงบรรยากาศการใส่เวทกบนั่นเองเพื่อมีคนห,ดหอดเนาอะอบรรยากาศต้งเต่ข้าว ยังหนุ่มยังหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็เทาเรีวคำว่าเ,าเทาเบาๆๆเบาเกจ็บว่าเออนั่นหลยไปเจ็บคือกันนั่นละจ้าบรรยากาศส่วนเขากำลังสิถือพามา่านหรือว่าเขาเตรียมสิถอดท่วงนั่นเองนอกกระชีพากันฮาปาสซเบดตามมันอกมาน้านี่ะจ้าบรรยากาศแบบบรนดาลน,นะผู้ได้ที ไปอยู่ในเมืองในนากะสีห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปโดนเฮากเ็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิง่งเนื่องจากว่าวันก่อนเกา่าเขากะอยู่แบบนี้แหละอืมแต่พอเวลามันผ่านไปนะคะกะ็แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตนั่นเองนะคะเรียวเตะด,ดวงนะเออไตเวทกบนี่ก็คือกันเรียวเตะด,ดวง บอกว่ากบมันสิกินเบ็ดไผ่เพราะว่าใส่เลี่ยนลังกันแบบติดๆกบนี่ประมาณแบบเอองงว่านี่กูสิกินของไผ่นอกนั่นแหละผู้นายดวงดีกะศพดีไปจ้ะนั่งเดือนมาใส่ทุกมือวะล่ะมาเป็นตะลวยกบแต่จ้ามาซูมือ อะมืออะแจ็คโตอืมาสิบปโอ้โตมันคือเก่งแต่ว่าันเสียอายเจ้าคนดีอายดนองนองกันหะอายอายอ้อายเจ้าะมือะแจ็คโตอายเจ้าสาสิบโอ้มือนะรสามสิบโทษโทษไมกันเกระเครื่องกระองโทโท

โอเคไปเมื่อไปเมื่อเขารับจังว่าส่วนขวดเด้อรับไปหนีเพื่อนจ้ะเออโอเคไปซะเขาอยาเนื้อมาท่านหยากไปท่านอยากก็เมื่อก่อนไปเรียบร้อยอ้อยแล้วหรือยว่าอ้อยบเนี่ยเบ็ดโบว์เบ็ดมอยไปเมื่อยกับพ่อก่อนไปเมื่อ Quanh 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 quanh

ยำเบ็ดกบจ้ามันมาเล้สิออยโอเคบายๆจ้าไปห้อแอยกไปยามของเขาเองเอามาให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิทาอยู่เที่ยงหน้าหน่อยปวกกันไปแล้วปวกนงะป่านไปเร็วนอนนะน้ะ ไปๆไก็สิรักยาเบ็ด้า วูดีไงโตใหญ่เติบโตใหญ่เติบมีเท่ากับโมไปอนไรเนาะมีดังเจอสิหกหลังสิบแหว้าวสองหลังส่อนหลังเลยมันคือหน่อยใช่ไหมฮะนาะ

ตัวใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวตัวนี้น้อยว้าวเห็นบ่ล่ะให้ดิเนโอ้ยแบบซึ่งอรูดเบื้องห้นหน่อยวิ่งใหญ่โอ้ยไฟตัว รเดเลยจะรูดอืมเกือบมาว่าท่านนี <c oughs> ่วะปอดจะเบิ่งหมากเบ็ดขึ้นคางอยู่ต้นไม้ต้อมาสาลาีนั่นแหนละเนาะอืมไปเสียพี่กระเดียนไปนี่ค่ะโอ้โหไงยังมวย นคุมันรุดไปเด้อหลังไหก็มีังแต่ว่ากบุรุดไปเวเยมึงออยจ้โตว้าวปลาฉันจีเต็มของคุปปุจนีบใหญ่

ไปเลยฮะกลุ่มเไ็กโตเหกโตพี่น้องหกโตเขาาแหวนด้สีเต้าาร์นนี่ฮะน้ำขียนืนกันเติืนกันเตอร์นึ่งอีสละมอ้อยมันบัดมาเบื่อเฮ้าหัน เบ็ดเกียกับไปอย่าน oui> ี้อไรัวี้เขียนตัวโอฮะตนี้ก็เขียนตัวนึงมีตจวว่างไม่ในคอตรงนั้นเขียดโอเปเลตัว้าวแก้มสองหลอกเดี๋ไล่ตึมีตัวนี้ยังมานดอสีอ่อยยังคักเลยไปเอาเมื่อเมียน sau mang ít, kiến hai mhm dì mhm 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 เขียนมาจากโอ้เออะกบคบสอเอขียได้หนาครอคบบเขียนตัวสามเปเขียนสี่เนเขียนเออเอาไปเมื่อมื่นเสามัน ไปมันสิเหียอนี่สิมักสันมันอยู่ไบไยจ้าฟันดีไป